ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ปัจจุบันมีนายชาญณรงค์ อมรสิริสิงขร เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวรมิภา รวมจิต ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน เปิดทำการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ข้าพเจ้านางสาวรมิภา รวมจิต ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการชาญณรงค์ อมรสิริสิงขร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ในการดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาที่กำหนดไว้ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมวางแผน เพื่อพัฒนากำหนดการแนวทางพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้ครูพัฒนา นำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เพื่อร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอแนวทางพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาในครั้งต่อไป โรงเรียนมีการจัดทำประกาศมาตรฐาน และค่าเป้าหมายของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อเป็นการตั้งเป้าในการทำงานในแต่ละปี ให้สามารถบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ จัดทำรายงานประเมินตนเอง เพื่อรายงานผลการปฏิบัติงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำข้อมูลการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการรายงานผลให้กับผู้ปกครองได้รับทราบอยู่เสมอ ทำให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมวางแผนดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี โดยร่วมกำหนดแผนงาน โครงการ และการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มอบหมายงานให้คณะครูผู้รับผิดชอบโครงการ ให้ดำเนินงานให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานที่กำหนด ผู้บริหารและหัวหน้า4ฝ่ายงาน ร่วมจัดทำคู่มือการบริหารงาน เพื่อให้การบริหารงานในแต่ละฝ่าย มีความชัดเจน และได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ในการบริหารทั้งงานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย และการใช้ภาษาอังกฤษ การใช้ทักษะเทคโนโลยี ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม โดยดำเนินการตามโครงการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริหารกิจการผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ดำเนินตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสในความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โดยดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับพัฒนาการต่างๆ ตามโครงการกิจกรรม และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ครูเกิดกำลังใจในการทำงาน และสถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ผู้บริหารได้กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นหลักการมีส่วนร่วม เพื่อนำนโยบายสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน มีการกำกับติดตาม และการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง มีการรายงานประเมินตนเอง SAR ให้กับสพป.เชียงรายเขต 2 และสมศ.นำแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของสพท.
ดำเนินงานภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ตามแนวทางการขับเคลื่อนจุดเน้นนโยบาย CR2Q1 Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการ HNYX Model ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน ประเมินผลและรายงาน เพื่อพัฒนาห้องเรียนและโรงเรียนให้ได้ตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล สถานศึกษาสีขาวระดับทอง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ได้จัดการศึกษาโดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนและชุมชน โดยส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนอยู่เสมอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเยาวชนที่ดีในชุมชนและสังคม ผู้บริหารคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ภาคีผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแสวงหาเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา ร่วมกันสร้างข้อตกลงและร่วมวางแผน เพื่อให้เกิดแนวทางในการดำเนินงาน กิจกรรม เพื่อให้เกิดแนวทางความร่วมมือที่ชัดเจน มีการเสริมสร้างข้อตกลง และร่วมวางแผนในการขับเคลื่อนสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน ดำเนินงานตามแผนงาน ตรวจสอบ ทบทวนผลการดำเนินงาน ประชาสัมพันธ์งานของโรงเรียน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ Facebook และสารประชาสัมพันธ์ โรงเรียนมีการรายงานผลการดำเนินงานแจ้งต่อคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อทราบ และปรับปรุง พัฒนาการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายต่อไป และองค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 16 เข้ารับการอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา พัฒนาสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหาร และผู้นำในการแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ ข้าพเจ้านำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและครู สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้คณะครูร่วมกันสะท้อนคิด และร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ จากผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาในครั้งนี้ เกิดจากความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ ของคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ที่รวมพลังตั้งปฏิภาณที่ว่า จะพัฒนาสถานศึกษา ยกระดับมาตรฐานของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ